สวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับเราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโปรแกรมหนึ่งนะครับเป็นโปรแกรมจำลองสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมมือถือนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับนั่นก็คือโปรแกรม Noxplayer นั่นเองครับที่ผมใช้อยู่นะดีมากๆเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีรุ่นพิเศษด้วยเห็นว่าด้านขวานะครับเป็นรุ่น Seven Knights นั่นเองหมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือเราจะมี background Seven Knights ด้วยเมื่อโหลด Noxplayer มานั่นเองอันนี้ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดด้วยเลยละกันนะครับอันนี้ผมจะเลือกมาเวอร์ชันพิเศษตรงนี้นะกดเข้าไป เห็นไหมครับเขาก็จะดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะเห็นไหมด้านซ้ายมือนะครับทีนี้เรากดขึ้นมาเลยคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าติดตั้งนะครับเราสามารถเลือกได้ติดตั้งได้นะด้านขวานะครับตรงปรับแต่งกดเข้าไปนะครับ อ่านี้ผมก็เลือกได้ไว้คือได้ดีนะครับอ่านี้เราก็สามารถเลือกเองก็ได้นะแต่ผมเอานี้เลยนะครับผมก็จะติดตั้งไปเลยนะคุณผู้ชม อ่าทีนี้ก็รอโหลดสักพัก อ่าเมื่อมาถึงหน้านี้เนี่ยเขาก็จะให้ล็อกอินนะครับเราก็ใส่ Gmail Gmail ให้เรียบร้อยนะครับล็อกอินเข้าไปเลยนะครับเมื่อเราทำการล็อกอิน Gmail Gmail เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมนี่เลยเราจะได้หน้าตาโปรแกรม Noxplayer นะครับเป็นแบบนี้แถมยังมีรูปนะครับ Seven Knights อยู่ด้านหลังด้วยเห็นไหมเออเป็น background เท่ๆนะครับที่สำคัญคุณจะเห็นว่าเขาจะมี Seven Knights สอง อยู่ด้านขวาเลยเห็นไหมคุณไม่ต้องไป search หา Google Google ไม่ต้องครับนี่เลยด้านขวาครับกดไปได้เลยง่ายๆกดเข้าไป เห็นไหมเราก็สามารถเลือกที่จะติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับเวอร์ชันพิเศษนี้กดเข้าไปเลย ผู้ชมครับเมื่อเรานะครับทำการโหลดตัวเกม Seven Knights สอง เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่จะสังเกตว่าเห็นไหมอ่า ภาพนี้ค่อนข้างจะลื่นไหลนะครับเรียกได้ว่าได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยเนี่ยอืมลื่นไหลจริงๆครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีการตั้งค่าปุ่มมาให้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าเออถือว่าดีมากๆเลยนะครับถือว่าสะดวกมากแต่ก่อนที่เราจะไปดูภายในตัวเกมนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงระบบ Multiplayer ก่อนละกันนะครับว่ามันคืออะไรแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่านะครับว่าเราต้องตั้งค่าไงบ้างนะครับเพื่อความลื่นไหลนะครับในการเล่นเกมเองนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราขอพับหน้านี้มาก่อนนะครับเมื่อเราทำการโหลด Noxplayer มาเสร็จสิ้นนะครับเขาก็จะมีอยู่สองไอคอนหลักๆเห็นปะ นี่อันนี้คือไอคอนหลักนะครับก็คือ Noxplayer ที่เราได้เข้าเกมนั่นแหละส่วนขวาเนี่ยเขาเขียนว่าเพิ่มจำลองนะครับหรือว่าตัว Multiplayer นะครับคืออะไรนะอันนี้คือตัวเพิ่มจำลองนั่นเองนะครับหมายถึงว่าเราสามารถเอ่อโคลนนิ่งนะครับจอที่สองจอที่สามได้คืออะไรอ่ะเราผมกดให้ดู นี่ครับผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราใช้ Noxplayer นะครับอยู่ตัวเดียวหรือว่าจอเดียวใช่ไหมเราสามารถเพิ่มนะครับเป็นจอที่สองจอที่สามได้ด้วยนะครับโดยวิธีการทำยังไง นี่คุณเห็นด้านขวาที่เขียนว่าเพิ่มเครื่องจำลองไหมกดเข้าไปครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกเวอร์ชันได้ด้วยคุณผู้ชมนี่ สามสิบสอง บิต หกสิบสี่ บิตนะครับแล้วก็มี Android เก้า หกสิบสี่ บิตนะโหค่อนข้าง สบายมากๆอันนี้เราจะเลือกรุ่นที่เขาแนะนำแล้วกันนะครับเห็นไหมคุณผู้ชม มันก็จะมี Noxplayer นะครับอีกอันหนึ่งขึ้นมานะเราก็กด Play ขึ้นไป คุณผู้ชมจะเห็นว่าเห็นไหมเราสามารถนะครับเล่นนะครับจอที่สองจอที่สามได้เออหรือเป็นการโคลนนิ่งนั่นเองนะครับถือว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเล่นหลายจอนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับในฟังก์ชันนี้นะอันนี้ผมแนะนำนะครับในระบบของ Multiplayer นั่นเองนะครับครับทีนี้เรามาดูระบบตั้งค่าทางด้านขวานะครับหรือว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเนาะมาเริ่มที่ไอ้ด้านขวาบนเนี่ยที่เป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับกดเข้าไปส่วนนี้ครับเป็นฟังก์ชันนะครับการตั้งค่าปุ่มเนาะแต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ต้องตั้งไงเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อ่ะไป
Noxplayer เวอร์ชันพิเศษนะครับเขาตั้งปุ่มมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะเราไม่ต้องตั้งแล้วนะครับเราก็กดปิดไปได้เลยนะครับส่วนด้านขวาก็จะมีปุ่ม volume นะครับอ่าเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับหน้าจอคอมนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบถ่ายโอนไฟล์นะครับจากคอมพิวเตอร์ไปมือถือนั่นเองนะต่อไปคุณผู้ชมที่เป็นรูปบวกนะครับ อันนี้จะเป็นการโหลดไฟล์ เอ พี เค เข้ามาโดยตรงนะครับหรือว่าไฟล์เกมอะไรพวกนี้นะเราสามารถโหลดมาโดยตรงหรือว่าโหลดแยกมาได้นั่นเองนะครับครับคุณผู้ชมจะเห็นจุดสามจุดตรงนี้เห็นไหมด้านขวานะครับอันนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะครับผมอาจจะแนะนำได้ไม่หมดเนาะแต่ว่าส่วนสำคัญเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้เห็นไหมไอ้ที่เป็นขีดขีดสองขีดนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชัน sync นะครับเออหมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเราเปิดสองจอสามจอสี่จอเงี้ยเราสามารถบังคับจากจอเนี้ยนะครับโดยใช้จออื่นเนี้ยให้บังคับพร้อมกันได้นั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนี่ครับเรามาดูในส่วนของการตั้งค่า Noxplayer นะครับที่ฟันเฟืองด้านบนเห็นไหมนี่ขวาบนนะครับกดเข้าไป มาดูที่หน้านี้การตั้งค่าประสิทธิภาพครับ นี่เลยตรงนี้เนี่ยตั้งค่าคุณสมบัติเนี่ยผมแนะนำเลยว่าตั้งค่าตามที่เขาแนะนำเลยก็ได้ครับหรือเราจะลดนะน้อยลงสักนิดนึงก็ได้อย่างผมเนี่ยตั้งไว้ที่สี่ core นะครับผมจะปรับมาเป็นสอง core ก็ได้นี่แล้วแต่เกมแต่แนะนำเลยครับว่าให้ตั้งตามที่เขาแนะนำเลยก็ได้นะในส่วนตรงนี้นะครับด้านล่างครับคุณผู้ชมนะในขนาดความละเอียดนะครับอันนี้ก็ตั้งความละเอียดตามหน้าจอของคุณผู้ชมได้เลยจริงๆอ่ะของผมต้องตั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าขนาดหน้าจอของคุณผู้ชมเท่าไหร่นะก็ตั้งตามนั้นได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่าในเฟสนี้เราสามารถเลือกเมาส์ด้วยนะเห็นป่ะเนี่ยเลือกแบบเมาส์ได้ด้วยครับ นี่เพิ่มความสวยงามได้อีกด้วยแต่นี่ผมใช้ธรรมดาไปก่อนแล้วกันเนาะอันนี้สามารถมาปรับเมาส์ได้นะครับ ส่วนต่อไปคือการตั้งค่าเกมอันนี้สำคัญมากเราสามารถปรับได้เกินหกสิบ frame rate นะเห็นไหม เนี่ยดีมากๆครับอันนี้เราสามารถตั้งได้สูงสุดเนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยนี่ผมจะตั้งไปหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าเดิม อ่ะเราอยู่กันในตัวเกม Seven Knights 2 เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชม จะบอกว่า โอ้โห frame rate นะลื่นหัวทิ่มเลยนะฮะ โอ้ภาพสวยมากๆคุณผู้ชม เออ ดู option ซิปรับเท่าไหร่นะครับ เราดูที่กราฟิกกัน โอ้นี่เขาปรับสูงสุดให้เลยครับ ในเครื่องผมนะ ไหวอยู่ไหวอยู่ เออ สูงสุดเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันดีกว่านะครับ ไป เข้ามาในตัวเกมนะครับจะบอกว่า โอ้โห ภาพสวยมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการสอนบังคับเนาะ
I wonder where the
นี่ปุ่มเขาตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ดับเบิลยู เอส เอ ดี ปกติตามมาตรฐานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเล่นดูลื่นไหม เออ ลื่นนะ ลื่นหัวทิ่มเลยคุณผู้ชม ภาพสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำตามในเรื่องกันก่อน
Pathetic!
นะ อันนี้เมาส์ผมไม่ได้ปรับมานะ เป็นเมาส์แบบ
Do if someone goes barging in to steal the Destruction Stone?
สีขาวธรรมดา
Lynn!
Hey! Glad you finally made it back.
Oh, hey everyone. How did you know where to find me?
Isn't it obvious? We knew you were curious about the place where the Destruction Stone was found.
Lynn, Captain is looking for you. Let's return.
Fine. Huh? There's something weird about that kid. It's over there. Is she lost?
Len, what's wrong?
Uh, it's nothing. Let's go.
โอเคคุณผู้ชมเสพเนื้อเรื่องกันละนะ อันนี้เขาสอนอะไรเนี่ย อ่ะ มุมกลมมุมกล้องนะครับ ทำตามไปเรื่อย นะ
I know I'm going to get scolded, so I'm going to enjoy every
เอ อ ลื่นหัวทิ่มนะ คุณผู้ชมบอกเลย
If you go back now, I'll...
กราฟิกสวยงาม อ่าโอเค อันนี้สอนต่อสู้นะครับ ตีเข้าไป เออ มุมมองใกล้ๆนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชม เรื่องลายเส้นเรื่องของภาพนะครับ คมกริบ เออ ไม่น่าเชื่อว่าเกมมือถือนะครับเนี่ย โอ้โห เล่นผ่านเกมจำลองจะชัดขนาดนี้นะฮะ
Many of them, Len. Let
อันนี้ก็เป็นฉากต่อสู้กับบอสนะครับ อันนี้ auto เลยก็ได้คุณผู้ชม อันนี้เราชนะได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
This is the power of a monster corrupted by the Destruction Stone.
เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นเห็น ลายเส้นบอสปะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เห็นไหม เออ ลายเส้นนี่เทียบเท่ากับภาพเกมคอมพิวเตอร์ปัจจุบันได้เลยครับเนี่ย สวยมากๆครับ
No way! Did you just neutralize the power of destruction? Who are you?
Finally, you're here.
โอเคครับ คุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปรแกรม Noxplayer นะครับ อย่างแรกที่ผมมองเลยคือเรื่อง frame rate นี่คือลื่นมากๆนะครับ แถมการตั้งกงตั้งค่าเนี่ยเขาจัดให้หมดแล้วนะครับ ว่าจะเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับ การตั้งค่า option ภายในเกมและข้างนอกเกมนะครับ คือจัดให้หมดเลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเนี่ยคุณผู้ชมเห็นกราฟิกไหมเห็นเลนส์ไหมโอ้โห ภาพนี่คมกริบครับ ปรับได้สุดด้วยนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับสเปคคอมของคุณผู้ชมด้วยนะครับ แต่โดยรวมนี่คือ smooth มากๆนั่นเองสำหรับโปรแกรม Noxplayer ผมแนะนำเลยนะครับ เราสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ เราก็สามารถกดไปดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Noxplayer ได้เลยนะ ใครอยากจะเล่นเกมมือถือนะครับในโปรแกรมจำลองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมแนะนำครับ ยอดเยี่ยมมากเลยสำหรับวันนี้ครับ ช่องมาดามต้องกลมหรือช่องมาแคทเนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ จุ๊บครับ